Fiat หนึ่งร้อยแปดสิบถึงเก้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยยิ่งขึ้น โดยยังคงเอกลักษณ์ของรถแทรกเตอร์ สไตล์ยุโรป ไว้ครบถ้วน รูปลักษณ์ภายนอกถูกปรับให้ทันสมัย ด้วยไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยม ที่ให้ความสว่างสูง แม้ทำงานในเวลากลางคืน กระจังหน้าขนาดใหญ่ ช่วยระบายอากาศ เข้าสู่ระบบระบายความร้อนได้ดีขึ้น โครงสร้างตัวถังยังคงแข็งแรงทนทาน รองรับงานหนักในพื้นที่การเกษตรได้ทุกประเภท ล้อหลังกว้าง พร้อมยางคุณภาพสูง เพิ่มแรงยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นในทุกสภาพ พื้นที่ภายในห้องโดยสารของ Fiat หนึ่งร้อยแปดสิบถึงเก้าสิบ รุ่นใหม่ มีการออกแบบให้กว้างขวางขึ้น พร้อมเบาะนั่งที่นุ่มสบาย และปรับระดับได้ เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้ขับขี่ในระยะเวลานาน พวงมาลัย Power ช่วยลดแรงหมุน และควบคุมทิศทางได้อย่างแม่นยำ หน้าจอแสดงผลดิจิทัลแบบใหม่ แสดงข้อมูลเกี่ยวกับรอบเครื่องยนต์ ความเร็วและระดับน้ำมันได้อย่างชัดเจนอีก ทั้งยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิในห้อง โดยสารให้เหมาะสมตลอดวันในเรื่องของสมรรถนะ Fiat หนึ่งร้อยแปดสิบถึงเก้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ขนาด หกจุดหก ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า ระบบเกียร์ สิบแปด สปีด พร้อมเกียร์ถอย หก สปีด ทำให้การทำงานคล่องตัว และประหยัดน้ำมันมากขึ้น ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบไฮดรอลิก ช่วยเพิ่มแรงฉุดลาก เมื่อทำงานในพื้นที่ลาดชัน หรือเปียกชื้น ระบบเบรกแบบดิสทำงานร่วมกับระบบ เอ บี เอส ให้การเบรกมั่นคง และปลอดภัยในด้านราคานั้น Fiat หนึ่งร้อยแปดสิบถึงเก้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวในตลาดประเทศไทยด้วยราคาประมาณ สองล้านหกแสน บาท ซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพ ความทนทานและเทคโนโลยีที่ได้รับการพัฒนาใหม่ เหมาะสำหรับเกษตรกร และผู้ประกอบการที่ต้องการเครื่องจักรกลคุณภาพสูง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานในระยะยาว คุณต้องการให้เพิ่มคำพูดเปิดรายการ หรือปิดท้ายแบบมืออาชีพด้วยไหม